ต่อครับเชิญ
ครับอาจารย์เอ่อเมื่อกี้เห็นอาจารย์บอกว่าคุณเศรษฐาน่าจะได้
มันไม่มีทางออกอื่นนะก็พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำรัฐบาลก็เศรษฐาก็ต้องเป็นนายกดิ
ครับแต่คราวนี้อาจารย์บอกว่าก้าวไกล
ก้าวไกลก็ไปเป็นฝ่ายค้านไงก้าวไกลก็ไปเป็นฝ่ายค้าน
ไม่ได้อยู่ร่วม อ๋อครับแล้วถ้าก้าวไกลเขาไม่ไปล่ะครับอาจารย์ถ้าเขายังอยู่
อ้าว ไปได้ไม่ไปได้ยังไงผมเป็นแกนนำรัฐบาลผมก็จะเลือกพรรคไหนมาร่วมรัฐบาลน่ะคุณ
อ๋อ
เออ
ความหมายหมาย แปลว่าถ้าถ้านี้ถ้าตามความเห็นอาจารย์ว่าก้าวไกลเขาจะไปเอง
ไม่จะไปเองไม่ไปเองไม่สำคัญน่ะถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยอันนี้เป็นรายละเอียดทางเทคนิคแล้วจะทำยังไงแต่ว่าพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำรัฐบาลในฐานะที่มีสสมากเป็นอันดับที่สอง
หรือ ครับ
มีความชอบธรรมที่จะที่จะจัดตั้งรัฐบาลเขาก็ต้องนั่งเฉยๆแล้วใครจะมาร่วมกับเขาหรือเขาจะให้ใครร่วมด้วยเขาก็เรียกมาจบ
อ๋อ
เออ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก้าวไกลเป็นพรรคที่มีคะแนนมากที่สุดได้รับอาณัติให้จัดตั้งตั้งรัฐบาลเขาก็เรียกคนนู้นคนนี้มาร่วมกันอย่างที่เห็นนะเป็นเจ็ดพรรคแปดพรรคไง
ครับ
ตอนนี้เขาไม่ได้เป็นแกนนำก็เพื่อไทยก็ต้องเป็นคนตั้งสำรับสิ
อ๋อ อ๋อคราวนี้อาจารย์ผมถามนิดนึงแล้วถ้าก้าวไกลเอ่อต่อให้ดึงมาแต่ก้าวไกลก็ยังอยู่อย่างเงี้ย
มันอยู่ไม่ได้เขาไม่เอาพรรคเพื่อไทยเขาไม่เอาก้าวไกล
อ๋อเหรอครับอาจารย์แล้ว
เออโอ้โหอ่านการเมืองไม่ไม่ขาดเลยเว้ย
แล้ว
มองอะไรไม่ออกเหรอ
อัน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 นี้เข้าใจอาจารย์แต่ว่ามันมันจะเกิดความวุ่นวายไหมครับถ้าอย่างนี้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อันนี้นอกเหนือสิ่งที่ผมจะคุยได้แล้วนอกไม่รู้
อ๋อครับแล้วมีสิทธิ์
เรากำลังพูดถึงเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลนะตอนนี้นะ
ครับ
เออไอ้นั่นเนี่ยมันเป็นเรื่องในอนาคตใครจะไปพยากรณ์ได้เรา
อ๋อครับอาจารย์
เออ
มันแล้วมันมันจะไม่มีสิทธิ์เป็นนี้เหรอครับอาจารย์ที่ว่าอ่าเพื่อไทยขึ้นมาตั้งก็ยังมีก้าวไกลอยู่แล้วก็ลองโหวต
ไม่เป็นก็บอกแล้วว่าไม่เป็นไม่เป็นเอาคุณไม่ต้องมานั่งนะไม่เป็นพอใจไม่พอใจไม่รู้ไม่เป็น
ให้ให้ ผมไม่ อ๋อเอาเป็นว่า
เอาไปอย่างที่ผมบอกนี่แหละไม่มีอย่างอื่นเอาอย่างที่ผมบอกเนี่ยคุณไปอ่านข้อเขียนผมซ้ำอีกทีหนึ่งใน Facebook ของสำนักพิมพ์โรนินอ่านทวนอีกรอบหนึ่ง
ก้าวไกลจะไม่ได้ ไม่อยู่แล้ว อ๋อครับ อ๋อครับครับครับก็
ครับ
ก็ ก็ก็น่าจะตามนั้นเพราะคราวที่แล้วก็อาจารย์พูดอะไรมาเป็นตามนั้นหมด สายดาร์กอาจารย์ก็แม่นพอสมควรครับ